สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ เราก็มาถึงร้านอาหารนะฮะ ใส่อาหารเฮา <laughs> ใส่อาหารเฮานะ หัวไหน
ฮะ
เฮาสิซื้อหยังใน
มาถึงร้าน ป้าไลนะ เอฟ ซี
โอ้เอานี่แหละ
นะ
นะ
นี่ที่ไอเหรอ
ปลาทูเดี๋ยวเอาบอก
เออกิน
นี่ที่ไหน
เอา
อิดนะอิดนะ
เออเอา
เอาตัวไอ้ยอดเอง
เออ เออนี่แหละปลานี่แหละ
อันนี้เดี๋ยวยังชอบกิน
อืม
เอาไปเปิดเจหมอเนี่ยไปตับดงหมดนะ
เออเราจะไปใส่มองอยู่
ก็ลูกโป่งมันเพื่อเปอะไปแล้วดงก่อน
ฮะวัก
อย่าพูดภาษาเอ่อต่างประเทศสิ
สองตัวเนาะพอไหมสองตัว
พูด พูดภาษาให้ค่อยอ่านอ่านฟังฟังเข้าใจหน่อย
นี่เนาะ อันนี้ก็กินกินอยู่เนาะ
อ่ะกิน โอ้ไข่ไข่เออเอาไปเลย
เอาทั้งสามไปเลยเนาะ
นั่นแหละแจ๋ว
ดากอ่ะ
เออดักดักเอาไปเลยแจ๋ว
อืม อืม
อ่านี่ครับผมพ่อบ้านใจกล้านะฮะมาซื้อกับข้าว
โอ้นี้เผื่อไม่พอกินเนาะ
เอาแจ๋ว
มีอะไรอีก
เอาไปเลย
อันนี้อ่ะกินไหม
หือ เฮ้กินกินอ่ะกินทำไม
ไม่กินบ่
ไม่ไม่กินไม่กิน
อันนี้อะไรนี่อีหยังนี่
มองไงไอ้ที่เจ๊ก็ต้องมุกเลย
ปน เขียวหวานเนาะเผื่อมีคนกินเนาะ
นี่ยัง
มุก
เขียวหวาน
บ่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 
บ่กินบ่
บ่กิน
อันนี้ยังนี่
นี่ยังน่ะ
อันปนปนปลา
ป่นปลาหยัง
ยักษ์ปนปลายังนี่
ไหน จีสุปนปลาทูเหีย
หืมปลาทู
อันนี้ลาบยังนี่
ปลาปลาทู
ลาบอีหยังนี่น่ะ
ปลาบ่
อันน้ำลาปลา
เอาลาบปลาเลยละอ่ะ
เอาปลาเอา
อืมไปแจ๋ว
ที่ไอ้ดิแบบ
เอาทั้งเบิด
ของหนูตัวนี้เหรอ
เอาเอาเอา
ในถาดเอาเบิด เอายังอีก
<laughs> นะ นี่ครับเจ้าเอาเจ้าเอาปานเพิ่นสิมีเงินจ่ายเดียวนี่
นี่ยังนี่เป็นทอดๆอยู่นี่เป็นมัดๆนี่
เดี๋ยวข้าวต้มมัดไหนข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดมันเอา
นี่ข้าวต้มเมื่อกี้แล้วข้าวต้มเมื่อกี้นะ
บ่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 
ไอ้ตีข้าวต้มโบราณให้ข้าวต้มมกข้าวต้ม
โอ้เอานี่ดีกว่าโบราณดีกว่า
อืม โบราณบ่ไปแจ๋วไป
อืม เอาจักหวานเลย
เอา
ของหนูยี่สิบห้า
อืมเอาไป
ป่านมีเงินเอาข่อยก็ได้
อืม อืมจับเอาจับเอาเดียวนี่
ของคุณยายคุณ
ใช่
ตะเบิงเด้อไปลุ้นกันนะครับพี่น้องว่าเอ่อแม่บ้านจะว่ายังไง
ยายขนมจีนนะคุณจิ๊ดไหน
อืม
นะครับ เอฟ ซี
เอาไหมหมูปิ้ง
บ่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 
ไม่เอาบ่
อืม
ของหนูกินตูดเห็นไหมนะ
อืมกินตูดนั่นแหละ
อืม
หน่อไม้
อืม
เอาทำนี่บ่
สำนั่นแหละอย่ากินหลายๆ
นี่
กินเพื่ออยู่เอาไปเอาไป
ฮะ
อืม
เอาเบิร์ด
สมเอาไป
เอาสม
เอามาของหนูหยิบมา
เอาไปเออสมตีนนี่ล่ะ
อ่ะ
เออเฮ้ย
อันนี้ด้วยใช่ไหม
เนาะโอเคแมน
เออ
โอเค
แมนหมด
เอออีหยังอันน่ะอัน
อันนี้หนัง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 
หนังหนังบ่โอ้หนังเนาะ
เอาไปเห็น
อ
ค่ะอันนี้เป็นหืนังเอาไปแกงใส่ขี้เหล็กเหรอ
ม โอ้ครับผม
แกงใส่ขี้เหล็ก เอาเงินทอน ยาย
นี่นะ พอบ้านจับเอาจับเอาพี่น้องเอ้ย
เอาเอา ผู้พี่ไปลงซับไปนะ
ฮะ
ไม่ทันละ
ซับยายเลยซับเท่าชีวิตเลย
เอามือ
ซับลุงเอกไอ้ลุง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 แค่อะไรกระโจกกันละ มองโคกมองพื้นแล้วยายกันเลยละ
นั่งเลยมาดังเลย
พึ่งพึ่งตายไม่เช้าแล้วมั้งเลยโว้ย
อ่ะมาดังดังไปเลย
จะเป็นไตวายออกซิเจนมะเร็ง
อืมนะฮะเนาะ เอ่อเข้าใจแต่เอ่อ
ขอบคุณยายขอบคุณค่ะ
เข้าใจแต่ไตวายนะฮะพี่น้อง นะเออไม่รู้อะไรนะครับเนาะ
ของหนูก็นี่ก็พอดี
อืม
อันนี้สามสิบกับยี่สิบห้าเป็นห้าสิบห้า
ครับผม
ห้าสิบห้ากับยี่สิบห้าห้าสิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ อันนี้เก้าสิบเก้าสิบอันนี้ก็อันนี้สิบสองยี่สิบสี่เก้าสิบกับยี่สิบสี่ร้อยสิบสี่ร้อยสิบสี่กับยี่สิบ ร้อยสามสิบสี่ร้อยสามสิบสี่กับยี่สิบห้าร้อยห้าสิบเก้าบาท
ใครเนี่ย
ค่ะร้อยห้าสิบเก้าไอ้ตัวนี้ฮะ
ร้อยห้าสิบเก้าบาท
ร้อยห้าสิบเก้าแล้วหกสิบเก้าแล้วเจ็ดสิบเก้าแล้วแปดสิบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อเฮ้ย
เลขสวย
เลขสวยดีเนาะเออหนึ่งเก้าเก้านะฮะ
เลขสวยเลขสวย หนึ่งเก้าเก้า
แจ๋วนะครับพี่น้องนะ
เลขสวยเลขสวย
เห็นไหม
อืม
อ๋อเลขสวยอยู่แสดงว่าเราวันนี้น่าจะรุ่งอยู่น่าจะเก้าอยู่
ได้ได้
เอาเงินมาสองร้อยทอนหนึ่งบาทแจ๋ว
เอาเอาว่าสองร้อยเหรอ
แจ๋ว
เกือบเกือบไม่พอโอ้
<laughs> เออ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ้าวครับผม
ยเสียว
ร้อยเก้าสิบ
ไป
ไป
เก้าของ
ก็มาซื้ออาหารตลาด
นะพี่น้อง
รถผมก็ไม่ได้ล้างเลยนะพี่น้อง
ร้อยเก้าสิบเก้า มันนี่เห็นแม่บ้านก็จะบอกออกมันหนาวนะ
นี่ฮะ อ๋อแม่บ้านไม่ค่อยออกบ้านครับมันหนาวครับ
ร้อยเก้าสิบเก้า
ไปถึงบ้านนะ
แต่แม่นอยู่โคกอ่างกับแม่น
ไป ไปถึงบ้านหูชาแน่นอน เพราะว่าแม่บ้านจะด่า <laughs> ซื้อมาทำอะไรอันนี้นะครับ ไป นะครับ
อะไรวะ
อ่าเราก็ไปรอลุ้นเนาะทุกท่านว่าแม่บ้านจะว่ายังไง
ใช่ แม่บ้าน จะกินได้หรือเปล่า เราจับเอาจะเอาเลย้
โอ จะเอาจะเอาเนาะอันนี้ก็เอาอันนั้นก็เอาเนาะ
ร้อยเก้าเก้า พูดแต่ว่า กับข้าวก็ถูกอยู่เนาะ
อืมถูกดีอยู่
จับมาตั้งเยอะ
ก็โอ้ นะ โอ้เสียงแดดเนาะแดดเนาะ
เป็นไงช่างพงหมู่บ้านผม อันนี้คือหมู่บ้านโพธิไพศาล
โอ้ แดดนะครับพี่น้อง
นี่
บ้านบ้านโพธิบ่
บ้านโพธิใหญ่มากมันมันมีหลายหมู่อยู่ด้วยกันตรงนี้
อืมโอ้บ้านโพธินะฮะ
หมู่สามหมู่หมู่เก้าหมู่หลายหมู่
นี่ อืม
เป็นอยู่ด้วยกันเลย
ใช้บ้านบ้านแดอยู่ไหนไม่ต้องไม่ต้องไปแล้วเนาะ
โอ้ยยัง ยังไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
<laughs> อ่าเนาะพี่น้อง
ฮะ
อ่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับพี่น้องเจอกันใหม่เนาะเดี๋ยวเราไปรอลุ้นว่า
ครับผม
อยู่ที่บ้าน จะเป็นยังไงนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
อืม